สวัสดีครับผมทนายหนุ่ยชาญชัยฉายบุนะครับ วันนี้ครับทนายหนุ่ยจะมาเล่าเรื่องราวสู่กันฟังครับ เมื่อหลายวันที่ผ่านมาครับ ทนายหนุ่ยก็ได้รับคดีครับคดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับ คดีผิดสัญญาเช่านะฮะก็คือเนื่องด้วยที่ว่า ลูกความของทนายหนุ่ยนะครับได้ไปเช่าพื้นที่เพื่อที่จะประกอบธุรกิจนะฮะไปรษณีย์นะครับ เอกชนนะครับแล้วก็เมื่อได้เข้าทำสัญญาแล้วนี่นะฮะก็ได้วางเงิน ค่าประกันล่วงหน้านะครับแล้วก็ ในเรื่องของนะครับ เข้าไปตกแต่งร้านนะฮะแล้วก็ในเรื่องของก่อนเข้าทำสัญญานะฮะลูกความของทนายหนุ่ยก็ได้วางเงินค่าเซ้งนะฮะให้กับ เจ้าของสถานที่นะครับ ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับที่ทนายหนุ่ยต้องมาเล่าเรื่องนี้นะฮะก็เพราะว่า นะครับในปัจจุบันนี้ฮะก็ในยุคของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับก็ทำให้ธุรกิจการค้านะฮะไม่แน่นอนนะครับ ดังนั้นครับเมื่อท่านได้ไปเป็นผู้เช่าหรือไปเช่านะฮะ สถานที่เพื่อที่จะทำการค้าการขายและต่อมานะครับผู้ให้เช่านั้นได้ผิดสัญญากับท่านนะฮะแล้วท่านก็ไม่สามารถประกอบกิจการที่ท่านตั้งใจไว้ได้ต่อไปนะครับ ดังนั้นครับวันนี้ทนายหนุ่ยก็จะได้มาชี้ถึงสิทธิ์ของท่านนะฮะว่าท่านสามารถฟ้องร้องและได้รับค่าเสียหายอะไรบ้างครับ คือเมื่อท่านไปเช่าสถานที่และเข้าทำสัญญานะฮะ แล้วผู้ให้เช่าเป็นฝ่ายผิดสัญญาครับ ส่วนที่หนึ่งครับที่ท่านจะสามารถเรียกร้องหรือฟ้องร้องได้นะครับก็ในเรื่องของ เงินประกันค่าเสียหายที่ท่านได้จ่ายไปครับ นะครับ อันนี้ผู้เช่าต้องคืนให้ท่านครับ ในส่วนที่สองครับ เงิน ถ้าท่านได้วางเงินค่าเซ้งไว้นะฮะ ตรงนี้แหละครับถ้าผู้ให้เช่าผิดสัญญา ผู้ให้เช่าก็ต้องคืนเงินค่าเซ้งนั้นให้ท่าน ทั้งหมดนะฮะ ส่วนที่สามครับที่ท่านจะได้รับหรือเรียกร้องได้นะฮะก็ในเรื่องของเงินนะฮะค่า ตกแต่งร้านของท่านนะฮะ เมื่อท่านไป เข้าไปตกแต่งสถานที่เช่าและท่าน ถูกผู้ให้เช่ายกเลิกนะฮะ สัญญา เช่านะฮะ ท่านสามารถเรียกร้องค่าเสียหายในส่วนของ เงินค่าตกแต่งร้านทุกบาททุกสตางค์ตามความจริงครับ ที่ท่านมีใบเสร็จ ในเรื่องมีสัญญาว่าจ้างจริงนะฮะอันนี้ท่านเรียกร้องได้ครับและส่วนสุดท้ายครับส่วนที่สี่ครับท่านสามารถเรียกค่า ขาดประโยชน์นะฮะจากการที่ได้เข้าไปเช่าสถานที่นั้นได้เช่นลูกความของทนายหนุ่ยเนี่ยฮะ เช่าเพื่อที่จะประกอบกิจการนะฮะทำไปรษณีย์เอกชนครับ ตามระยะเวลาสัญญาเช่านะฮะท่านก็คูณไปว่า ผู้ให้เช่าเนี่ยฮะผิดสัญญาเช่าเมื่อไหร่นะฮะแล้ว ท่าน สามารถที่จะยืนยันหรือชี้แจง มีหลักฐานชัดเจน ว่า ในย่านนั้นธุรกิจประมาณนี้นะฮะและหรือย่านใกล้เคียงนะฮะถ้าประกอบกิจการประมาณนี้นะฮะ รายได้ต่อเดือนนะฮะ จะ ได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะอันนี้ท่านสามารถที่จะ คูณเป็นจำนวนเดือนที่เหลือจากสัญญาว่า สัญญาเช่านะฮะว่าที่ผู้ให้เช่าได้ผิดสัญญากับท่านนะฮะก็คิดไปว่าเป็นเงินรวมค่าขาดประโยชน์ของท่าน นะฮะ รวมแล้วเนี่ยฮะ เป็นเงินก้อนจำนวนเท่าไหร่นะฮะตรงนี้สามารถ เรียกร้องได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับค่าขาดประโยชน์นี้นะฮะก็ต้อง ตรงหรือใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากที่สุดครับก็ อยู่ในดุลพินิจ ของศาลท่านครับ ดังนั้นครับวันนี้ทนายหนุ่ยนะฮะขอย้ำเน้นย้ำอีกทีนะฮะว่า เมื่อท่านไปเช่าสถานที่เพื่อประกอบธุรกิจการค้าของท่านและผู้ให้เช่าได้ผิดสัญญาเช่ากับท่าน ท่านผู้เช่าอย่างเราเราท่านท่านสามารถที่จะเรียกร้องหรือฟ้องร้องอะไรได้บ้างนะฮะ ก็คือหนึ่งถ้ามีค่าเซ้ง ก็สามารถเรียกร้องได้เรียกคืนได้นะฮะสองถ้ามีค่าประกันนะฮะความเสียหายท่านก็เรียกคืนได้ครับและสามครับ ถ้าท่านเข้าไปตกแต่งร้านแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ค้าขายประกอบธุรกิจนะฮะท่านก็สามารถเรียกเงินส่วนนี้ได้และก็สี่ครับก็คือค่าขาดประโยชน์ในการที่ท่านเข้าไปประกอบธุรกิจนะฮะตามสัญญาเช่าครับเมื่อท่านไม่ได้ประกอบธุรกิจแล้วท่านสามารถยืนยันหรือแสดงหลักฐานว่ารายได้ที่ท่านสูญเสียไปเนี่ยฮะมันจะ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่อันนี้ศาลท่านก็จะให้ท่านครับ ครับวันนี้ทนายหนุ่ยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทนายหนุ่ยครับวันนี้ทนายหนุ่ยขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ